ค่อยๆเคลียร์ไปทีละจุด
คุณพ่อไม่ช่วย
โอ้
เอ
เลย
โหจะ
้ยพ่อแผน
ยังไงกัน
ลืมไปเลยว่าตอนเนี้ยคุณหญิงวันทองมาถึงแล้วนะ
ว่าท้องมา
มาแล้ว
ดีใจอะไรเหรอครับคุณพ่อ
เปล่าไม่ได้ดีใจก็แค่
ไม่ไร
ตกใจเฉย จะไม่รู้ว่าจะมาตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วไอ้หนู
มาได้ไง
เดี๋ยวไปเก็บงานก่อน
ใครไปบอกวันทองว่า พ่อวัยจะแต่งงาน
ไม่ได้เจอลูกชายตั้งนานเลย
ไม่ได้เจอตั้งหลายปีด้วย
คุณแม่ขอรับ
อ้าว
รายงานขอกราบคุณแม่วันทองด้วยขอรับ
โถ ไหว้พระเถิดลูกพ่อพราย
ขอรับคุณแม่
ไม่ใช่สิลูกต่อไปนี้แม่จะเรียกว่าพ่อพรายก็คงจะไม่ถูกต้องเรียกว่าพ่อจะหมื่นวัยของแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่เคยเรียกลูกอย่างไรก็เรียกลูกเหมือนเก่าเถอะขอรับ
ดูสิไม่เจอตั้งนานลูกชายแม่หล่อขึ้นเชียวนะลูกนะ
ขอรับคุณแม่
อ้าว นี่ตาข้าพเจ้าขุนแผนไม่ได้ฝ่าใช่ไหมเนี่ย แม่ไม่นึกเลยว่างานของเราจะได้รับเกียรติจากแม่เศรษฐี ใหญ่ จากเมืองสุพรรณมาเยือนด้วย <laughs> พอไว้ต้องต้อนรับเขาสู้ให้ดีนะลูก
ขอรับคุณพ่อ
แม่
พ่อไหวเอ้ย
ขอรับคุณแม่
ไม่ว่าจะเศรษฐีเล็ก หรือว่าเศรษฐีใหญ่ คนรวยเงินรวยทองฉะไหนเล่าจะมาสู้กับคนรวยเมียได้ล่ะ
เฮ้อ
แม่ขอรับ คือคุณแม่รู้ไหมขอรับ
ครับ
ฝีมือการทำกับข้าวของคุณแม่น่ะเรื่องเรืองไปทั่วทั้งกรุงศรีเลยนะขอรับ
พ่อไหวมันต้องแน่อยู่แล้วแหละลูกที่แม่มาวันนี้แม่น่ะจะมาเป็นหัวหน้าแม่ครัวทำกับข้าวในงานให้กับลูกเองนะลูกนะ
จริงนะขอรับคุณแม่
จริงสิลูก
พอไหวลูก
ลูกดีใจเหลือเกินขอรับบางคนเนี่ยจะได้ชิมอาหารรสมือของคุณแม่วันทองแล้วนะขอรับ
พอไหวพอไหว
ได้สิลูก
เออแล้วจะให้พ่อช่วยอะไรบ้างในงานนี้ลูกเอ้ย
อ๋อคุณพ่อขอรับพอดีว่าลูกเพิ่งจะรับราชการ
<laughs> เออ
แล้วต้องมี แขกบ้านแขกเมืองมาร่วมงานกันมากมาย
เยอะอยู่
ตอนนี้ลูกยังรู้จักคนไม่เยอะนะขอรับลูกอยากจะให้คุณพ่อน่ะคอยต้อนรับแขกที่มาร่วมงานได้ไหมขอรับ
เออ <laughs> ไม่มีปัญหาแขกผู้ใหญ่เดี๋ยวพ่อจัดการโดยเฉพาะเดี๋ยวทนายประมวลจะมาแต่ตอนนี้คงมาไม่ได้
ทำไมขอรับ
น่าจะเมาอยู่วงนู้นแล้ว <laughs> เออกึ่มตั้งแต่เย็นแล้วลูกเอ้ย
งั้นให้เต็มที่เลยขอรับ
เต็มที่เลย
เจ้าภาพขอรับคุณพ่อ
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
มาขอรับ
อ่ะแล้วแม่ครัวลูกแม่ครัวใครเป็นแม่ครัวงานนี้ลูก
หัวหน้าแม่ครัวก็ เป็นคุณแม่วันทองขอรับคุณพ่อ
เอ้า โอ
คุ้ณพ่อถามทำไมเหรอครับ
ย เอ้ยก็แหมก็อยากรู้ว่าแม่ครัวเป็นใครพูดเดี๋ยวเพื่อนพ่อมาผู้ทหารใช่ไหมลูกเวลามันกินกันยาวติดลมบางทีตีสี่ตีห้ายังกินอยู่เลยเออก็อยากจะถามแม่ครัวว่าสักตีสี่ตีห้าเนี่ยยังจะเบิกกับข้าวได้ไหมล่ะ
ประทานโทษนะคะ ครัวของแม่วันทองน่ะปิดตั้งแต่4 ทุ่มแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมปิดไวจัง
4 ทุ่มขอรับ
4 ทุ่มปิดแล้ว
ทุ่มแต่ถ้าหากว่าจะเบิกกับข้าวช่วงตี
ฮะ
4ตี 5ก็รบกวนไปเบิกกับแม่ครัวบางพลีก็แล้วกัน
อืม เฮ้ย
โอ้โหไปไกลเลยนะขอรับ
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
เบิกบ่อยใช่ไหมขอรับ
ไม่ได้พ่อไม่ค่อยได้เบิกลงเลยช่วงนี้
ใช่
ค่อยๆคุยกันนะขอรับคุณพ่อคุณแม่
ไม่นกเขาเจ้าคารมเพื่อเอาไปไหนอะ
ไม่อยากคุยด้วยไง
พูดแล้วทิ้งท้ายด้วย
ขอบคุณรางวัล
ปากดีนักเหรอแม่วันทอง ไม่เลิกไม่ลา
ตอบด้วยนะคะ
ดีมากดีมาก เออ เออต้องงั้น อีกทีนึง โอเค วางนะโอ้ ตายแล้ว
อะไรแทงตูดกูไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ต้องสงสัยพ่อเคยช้าง
แม่
เออมันต้องอย่างงี้สิวะ
อ๋ออะไรวะ
แม่มาบ้านลูกชายทั้งทีนะ นี่เฮ้ยเจอคนอื่นบ้างหรือยัง
อ่ะ ยังไม่เจอใครไม่รู้จักใครเลย
เดี๋ยวขอตัวไปทักทายแขกสักหน่อย
ใครวะเนี่ยรูปร่างคุณ
เชิงเลยพ่อเคยช้าง
อ้าว
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่
จำได้ไหม
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายจะรีบให้ตายไปไหนล่ะ
ใครเนี่ยใคร
15,000
ฮะ
เพราะ15,000
15,000
นี่พ่อเคยช้างทักทายพ่อ15,000แล้วเลยไปไหว้บอยสิริชัย
โอ้โห
ไงวันนี้นั่งหัวบังเลย
เออ 15,000เองเหรอ
15,000เองว่าทำอะไรเนี่ยพ่อช้าง
อยู่มาตั้งนานแล้วแค่15,000
ก็ยศแค่นี้พอกินแล้ว
โอ้ยเสียเวลาไม่คุยได้หรอกคนจนนี่หว่าเนี่ย ไม่เอาละ
ปากซะนะ
อ่ะ สวัสดีครับพ่อหมื่นสี
มันต้องลากยาวสิ
เอาพูดสั้นๆก็พอแล้ว
สวัสดีครับ
คุณช้างมาด้วยเหรอเนี่ย
มาสิครับงานลูกชายทั้งทีนะนี่แขกอยู่ข้างในเยอะไหมนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเยอะเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปทักทายเขาสักหน่อย
เชิญเชิญเชิญตามสบายนะ
ขอโทษนะขอโทษนะครับ
เชิญเลยฮะ
ข้างนอกเสียงดังนะคะคุณพี่คะ
เชิญเลยครับ
เฮ้ย
ปลาฉลามสวัสดีครับปลาฉลาม
มาไงวะเนี่ย
เชิญนั่งหน้างานเลยฮะ ไม่มีที่สำหรับปลาฉลาม
ใคร
อ้าว ไอ้แผน
ฉลามไง
แผนเว้ย เฮ้ยจำได้เปล่า โอ้โห พ่อคุณ
ไม่มี
แหมสกุลเหลือเกิน เฮ้ยนี่จำเพื่อนได้ไหม
ใครจะจำมึงไม่ได้อะฮะ
เออ
ไม่ได้เชื้อเชิญมึงมาทำไมฮะ ไม่อยากจะให้มางานเสือกมากลับไป
แหมพวกกูอยากมานะ ไล่กูยังก็หมูกับหมา ไม่ชอบกูเหรอ เกลียดกูมากใช่ไหม ไม่ชอบกูเลยสักนิด